Jessica! Love you!
Ah!
วันนี้จะแกสอบ ใส่เกิบใส่เกิบเอาบัตรพาสหรือยัง
Yeah, I've got
เอา book หรือยัง piano book learning ก้า
Huh?
Learning
Okay, well, I've got I've got a hood. What time is it?
Piano book เอาหมดหรือยัง
Yeah, I just need this one.
แต่ดีได้ไปส่งซะเนาะ ได้วิ่งตามรถอีกซะเนาะ
Do they like Dad's singing?
<laughs> โอ้ยไม่ใช่จะมันเข้าของแม่หมดแล้วบ่ ไปบุ วิ่งวิ่งวิ่ง อย่าลืมมาหูดใส่หัวนะลูก ไป เอาโทรศัพท์หรือยัง โทรศัพท์เอายัง วันนี้วันกีฬา ฝนตกแรงอยู่นะเนี่ย หันหน้าไปทางโน้น วัดพัด เปียโนเอ่อ book homework มื้อนี้เจสสิก้าสิสอบเปียโน ไปลูก
No, I'm ner- I'm really nervous.
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกลูก หายใจเข้าออกเลย when you nervous
Yeah.
ไปได้แล้วไป ก็ตื่นเต้น สิผ่านมาบาย ผ่านบ่น้อ ใครล่ะ ใคร ผู้ใด ผู้ใดหัดขับรถ คือเสียงรถ รถเสียงรถมาแล้วพี่น้อง แม่นอีหลี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักเซอรี่ บักเซอ <laughs> ก็อยากหัว บักเชอรี่ข่อยอั่นข่อยห่อไว้เนาะ ข่อยว่าเอ้านกมันเห็นห้อยนกมันมากินเนาะแต่กี้มันหลายอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งสิพาไปเบิ่งอัน ไอ้ไอ้เสื้อซากเสื้อ มันกินเบิ่งเบิ่งพี่น้อง คันแม่นข่อยบ่ห่อไว้คือสิเบิดแล้วนะ ข่อยก็เหลือไว้ให้มันกินอยู่ข่อยก็บ่ได้ห่อเบิด <laughs> แบ่งกันกินน่ะนะ นี่เนาะข่อยก็ห่อไว้ คันแม่นบ่ห่อนี่เบิดแล้วเด้นี่ มันแดงล่ะ ห่อไว้เบิ่ง ห่อไว้ ไอ้จักหน่วยล่ะ หลายหน่วยเติบอยู่ดอกพี่น้องห่อไว้นอกนั้นก็แบ่งให้มันกินเบิ่งเห็นแต่ซาก เห็นแต่ฮอยมันกินเบิ่ง อืมอืมปุ้ยสิกินแซ่บกินนัวเนาะสู นกเอี้ยงอะนะตัวนี้ก็สงสัยเดี๋ยวมันก็สิมากินตัวนี้ อืมมันก็ต้นนี้หน่อยหนึ่งเนาะ ก็แบ่งกันกิน <laughs> เออ บรรยากาศวันนี้ฝนตกลิ้นอีกแล้ว ฝนตกลิ้นอีกแล้วไปละ
Eggs for breakfast. Can you pour this? Oh, I'm not gonna
I wanna get that gold jacket and I
Look.
ฮะ อะไรน่ะ เอกเหรอ เอามาจากไหน ฮะเอกเอามาจากไหนลูก ไข่นกเหรอ
I killed a bird.
ฮะ
I killed it.
คือฮาร์ปเหรอ
Hmm?
ฮาร์ปเหรอ
Yeah. Have the guinea pigs moved or not?
กินนี่พี่อยู่ไหน
It's still in the conservatory.
โอ้ยเดี๋ยวมันหนีแล้วไปดู เร็ว
It's not my fault. Dad made me. Dad made me go and mow the lawn while I was still in there.
แมทธิวมาจับเร็ว มาจับมาจับ ไปปีนทำไมเนี่ยทักวิดีโอเลยเนี่ย
A bit over there, I'll go show you.
Can I climb over?
No
I wanna, I wanna.
Boy, what are you doing?
ได้ยินเสียงคนอื่นเขาก็ตัดเหมือนกันนะเนี่ย
Cut this grass and I
I'm done. Do you like our island?
No, it looks silly.
I wanna cut a bit down there.
No, they did not let you have like this.
No, this is like this. Do you know the
Liar.
เพชรที่ทัวร์ไปถีบ No good, no good.
This island's gonna be around.
ตัดเป็นหย่อมๆอย่างนี้ได้ไง ตัดดีๆ เจสสิก้าเห็นเชอรี่แม่ไหม
Stop!
เจสสิก้าเจสสิก้ากินกินไหมลูก
No, I'm good.
You want don't want to eat my cherry? Nobody want to eat my cherry ฮะ
Are they meant to be like a more red? Like more.
Why do I have to wear shoes? Dad made me wear shoes.
จะไปไหนล่ะ
We're done.
มาทำให้เสร็จ
Finished.
Daddy not let you have.
Oh, I'm finished because that's for the guinea pigs. I, I'd say that's pretty good.
ฮะ
I like that.
พูดอะไรเหรอ
You.
ไปไปถาม
Mom.
หึเบิ่งมองนี่ก็บ่ตัดแล้วว่าให้กินนี่พริกว่าซั่น
We done. Do you like my airport?
No, I don't.
You go,
Ah! Finish it off.
but Queen can't have it.
Just
But that's the that is just a bit. It says to keep this side. Because it will grow anyway.
No, what's that sign?
แมทธิวจะคีบตรงไหน
Matthew says he wants me to put this side.
คีบทางนี้
Why?
Oh, you want to keep that side?
What's that?
ฮะ
Oh,
No, are you sure?
my
That looks longer. And there's no angle. Or whatever those hills are, more hills, I don't know what those are.
You're a hill.
We don't need to do that that way.
ทางไหนงามกว่ากัน
Matthew said he wants to put the
แมทธิวเอาไว้ข้างข้างไหนลูก ข้างนี้เหรอ เอา
Just go.
I physically can't.
กล้าจับเชือกไว้ลูก แมทธิวมันมี ant nest ant หรือเปล่าลูก
Lift up the wheels, like the front wheels when you pull like a.
Oh, it's an ant nest here.
อืมรังมดเยอะ มดเยอะมาก
And you're just rolling over it again.
มดแดงไฟ กล้าจับเชือกให้น้องลูก มันเหนียว โอ้ยทิวตี้ยกมันขึ้นหน่อยลูกเออยกมันขึ้นนิดนึง
Tiring.
อะไรทิวติ ยกหน้ามันขึ้นนิดนึงลูก lift lift the front up a little bit because they have ant เห็นไหมนะ ant เยอะเลยเห็นไหม ant nest nest ant มันก็เลยติด
Look how much grass is left behind.
ต้องไปกวาดนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องให้กวาดกล้าจับเชือกดีๆ ตัดหญ้าแห้งเพราะว่าน้ำฝนมันเปียก มันบ่แห้งนะ ยกหน้ามันขึ้นลูก ยกหน้ามันขึ้น Lift the front up a little bit เออ
There's a bit left. Can I clean up the shape of your um?
กล้าจับเชือกจับเชือก
Yeah, I
โอ้สายไฟแม่หลง
Done, you're done. Jessica. Jessica, you're done. We're done. Jessica.
<laughs>
Jessica. You're we're done. What are you doing? Why? Why did I
ให้มัน square สวยๆลูก
Okay.
เสร็จแล้วเหรอ ไปเอาไม้กวาดมาไป
You're taking you're taking it in because I helped.
แมทธิวไปเอาไม้กวาดมาไปเอา rag มา
What?
กล้าไปเอา rag มา
Right.
เล็กหรือ rag เจสสิก้าแม่บอกว่าให้เอา
Ah.
sun อ่า log cabin มาไว้ตรงนี้ให้นันนี้นอน
Yeah.
เนี่ยมา log cabin มาตั้งตรงเนี้ย เราก็จะได้มีบ้านไปสองหลัง
Mm-hmm.
ไม่มีใครเชื่อแม่เลย <laughs> แม่บอกเดี๋ยวนี้ก็ไม่ฟังแม่ แม่บอกนันนี้ก็ไม่ฟังแม่ ดีกว่าไปเช่าเขาอีกนะเนี่ย ใช่ไหม
Well, what else is he gonna do with the lawn?
เอ้า ก็ไม่ต้องเอาโลนๆ ไง
No, that's what I mean. Like, this, he's not doing anything with it, so why not?
อืม เราก็
Yeah, yes.
เราจะได้ไม่ต้องตัดเยอะ
Oh, yeah.
<laughs> เอา log cabin มาใส่ตรงนี้อ่ะ ใหญ่ๆเลย ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
Locking time.
หึอะไรทิติแมทธิว แม่ทำห้องให้แมทธิวใหม่ แม่ทิวเห็นหรือยัง
Just do a bit.
What?
เจ๊กล้าบอกแมทธิวหน่อยว่าแม่ทำห้องให้แมทธิวใหม่
Mum cleans your windows.
No, something else.
Mum cleans your room.
And something else.
Dunno.
And you go upstairs, you might shock.
Why, why am I shocked?
Because something different.
Did you move something?
What moves? I thought I actually moved my bed.
Your bed's on the ceiling.
Is it? Oh, I want to be in the ceiling. Do we have to rake it though?
<laughs>
Yeah, just quickly.
Do we though?
Yes, sir.
You sure? Because I, I don't think um we have to.
แล้วจะบ่นทำไมกล้าไม่รีบมาทำ เอาเอาอันนี้ไปเก็บก่อนแล้วค่อยมาช่วยน้องทำ
Matthew's too speedy, he'll be done when I get back.
Sure. I don't like this.
เอาเททิ้งก่อนนะลูก ตัดทั่วไหมเนี่ยเจสสิก้า
What?
You can uh, cut everything or not? Why nobody like gooseberry? ทำไมไม่มีใครชอบ gooseberry เลย
I like them.
They're okay. I don't really want them.
If if they're hard, I don't like the soft ones.
You like soft or hard?
It's hard.
นี่ไง
Soft ones are gross.
แม่ว่าสง
Like you.
They're all like squishy and moldy.
สงสัยเอ่อ bird มากินของแม่หมดแล้ว
Yeah.
So annoying.